อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำเมนูผัดดอกหอมหมู นะผัดดอกหอมหมู นะ เมนูอร่อยๆฮะ นี่ ดอกหอมที่เราผัดได้เลยนะเราไม่ต้องไปลวกเพราะว่ามันจะสุกง่ายนะ เอาใส่เลยฮะดอกหอมเอ้ยนี่สดๆละดอกหอมสดๆฮะ ดอกหอมอ่ะ ดอกหอมจะมีรสชาติหวานๆนะ เพราะนั้นเวลาผัดไม่ต้องใส่น้ำตาล นะเครื่องปรุงนิดหน่อยนะ อ่าเติมน้ำหน่อย เออโอเคไม่ต้องเยอะ เติมน้ำเยอะแล้วมันจะ ไม่ดีกลายเป็นต้มไป อ่าแล้วก็ใส่ ผงปรุงรสนี่ผงปรุงรสไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ นะ ผงปรุงรสก็จะเป็นพวกอ่าแล้วน้ำมันตามด้วยน้ำมันหอยอ่าพอนี่น้ำมันหอยนะ แล้วก็ผัด ดอกหอมเนี่ยเราผัดแป๊บเดียวนะมันจะสุกง่าย แต่มันไม่เหมือนผักอื่น นี่ อ่าแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว นะเตรียม ยกขึ้นโต๊ะ นะจัดใส่จานได้แล้วนำไปรับประทานได้ นะ นี่ยกใส่จานนะเมนูผัดดอกหอม นะใส่หมูเล็กน้อยนะไม่ต้องใส่มากนะ เราเน้นผักนะ กระเทียมนี่กระเทียมสำคัญเลยนะ ส่วนประกอบต่างๆที่เขียนไว้ใต้คลิปอย่าลืมนะนี่มารับประทานกัน มาผัดดอกหอม อร่อยๆฮะ อ่าเมื่อกี้นี่ที่เสียงระฆังกิ้งกิ้งกิ้งคือรถไอติมมันผ่านมาพอดีฮะ แหมนี่ กำลังผัดดอกหอมอยู่ รถไอติมดันมาเนี่ยเสียงเลยเข้านะไม่เป็นไรนะ เป็นซาวไปแล้วกันนะ นี่ผัดดอกหอมอร่อยๆฮะเมนูอร่อยๆนะน่ารับประทานช้อนหน่อยดิลองชิมหน่อยดิ นะกรอบนะ นะเราผัดแบบสดๆเลยนะสดๆซิงๆเลยเนี่ย กรอบ นี่ฮะ กินแล้วกรอบกรอบเลย อืม อร่อย อร่อยถูกใจเลยเนี่ย เมนูผัดดอกหอม นะ อร่อยฮะ หวานหวาน อร่อยมากๆเลยเนี่ย ผัดดอกหอมนะนี่นี่นี่ นะส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวเขียนไว้ใต้คลิปอย่าลืมนะไปทำตามได้เลย นี่อร่อยลองชิมลองชิมดิ เออ เอา กรอบกรอบกรอบอร่อยละ อืมนี่ ผัดดอกหอม เมนูอร่อยๆอ่ะ อ่ะ นี่อร่อยๆฮะ ผัดดอกหอมก็เป็นเมนูง่ายๆนะทำกันง่ายๆนะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อไป อ๋อแล้วอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจท้ายคลิปด้วยนะสวัสดีสวัสดีครับไปละกิ้วหอมกุญชา ผัดดอกหอมอร่อยๆจ้ะ